สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็มากับเซตของเบอร์เกอร์ไก่เกาหลีไก่ทอดเกาหลีและอีกอย่างนะครับก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วไปดูกันเลยลืมไปนะครับทุกคนใครที่มีคำถามอยากจะถามนะก็สามารถถามได้นะครับแล้วผมเนี่ยก็จะเก็บไว้ไปทำ Q&A นะตามที่คนขอมานะ แบบช่วงนี้อาจจะยุ่งๆนะทุกคนอาจจะแบบไม่ค่อยลงนะครับ แต่ก็จะพยายามลงให้บ่อยที่สุดนะไก่ ร้อนๆอยู่เลย อร่อย ผมมันยังมีความกรอบอยู่อะซอสเป็นซอสหวานนะ อุ้ย ดูดิ ซอสหวานมากอะทุกคน อย่างเด็ด บอกเลย มา ใหญ่มาก อาจจะมีแบบเลอะๆหน่อยนะครับทุกคน ใหญ่มากทุกคน มีชีสด้วยนะเนี่ยชีสอ่ะ ไก่กรอบไก่กรอบ แบบ เฟรนช์ฟรายนะเฟรนช์ฟราย รสชาติเด็ดมากนะ ซอสเขานะครับ นี่ตอนนี้คือกลัวแบตกล้องหมดนะ <laughs> แบตเหลือน้อยทุกคนถ้าเกิดภาพมันตัดเนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยอะไรนะครับ แบบ หอมมาก ผมไม่เข้าใจนะคือมันเป็นไก่ทอดใช่ไหมไก่ทอดมันต้องกรอบใช่ไหมแต่พอมันมาโดนซอสอ่ะมันก็น่าจะแบบอ่อนๆดิมันไม่น่ากรอบนะแต่นี่คือยังกรอบอยู่ไง โอ้ยแบบลดไปนิดเดียวเองอะทุกคน แบบ เลย ไก่ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะ โอ้ โห ไก่กรอบ แน่นๆเมนูนี้คือแบบดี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  รสชาติใช้ได้ คือตอนเนี้ย มันแน่นนะทุกคน <laughs> มันแน่นนะ มันแน่นท้องจริงๆนะครับ เป็นเพราะแฮมเบอร์เกอร์หรือเปล่า เป็นไฟ สุดยอด ผมว่าส่วนนี้น่าจะกรอบทุกคน แท้แบบอร่อยมาก โอ้โหโอ้โหซอสเยิ้มซอสเยิ้มทุกคน แน่นมากๆเลอะมือด้วย ทำไมไก่มันหลุดอ่ะทุกคนไก่มันหลุดออกมานะแต่แบบแป้งมันไม่หลุดเลย ทุกคน มันเริ่มเละเทะแล้วนะทุกคนนะ ไม่มีใครรู้นะครับว่าเราเอาแป้งออกนะ ไม่ต้องกินแป้งแล้วกินไก่เลย ก็คือของมันอร่อยนะแต่แบบมันแน่นท้องครับสองจิตสองใจนะ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาละครับทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย เละหมดเลย